นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม การฝึกของทรอยนะครับ ทรอย Academy นะครับ เป็นโค้ชชาวฟิลิปปินส์นะ สอน 912 layup นะครับ มีจังหวะมุดด้วยนะ ต้องมุดข้าม นะครับ ยังไม่ได้สอนเลี้ยงบอลนะครับ ก็ให้จังหวะก้าวให้ถูกนะครับ ขวาซ้ายแล้วขึ้นนะครับ ขวาซ้ายขึ้นนะครับ หนึ่งสองนะครับ มือขวานะครับ คว่ำบอลนะครับ เรียกว่าoverhand นะครับ ใครสนใจนะครับ ไปลองตามเพจโค้ชทรอยนะครับทรอย Academy นะครับ